สวัสดีท่านผู้มีเกียรติอีกครั้งหนึ่งนะคะ พร้อมสำหรับงานศูนย์งานวัฒนธรรมคอนเสิร์ตหรือยังคะ พร้อมนะคะ ขอ ขอบคุณมากค่ะ ขอเรียนเชิญท่านประธานศูนย์วัฒนธรรมอีกครั้งนะคะ คุณสุจิตาปาริวงศ์มากล่าวเปิดงานค่ะ ขอบคุณค่ะ
เนื่องด้วยวันนี้นะคะเมื่อเช้านี้เรามีการเปิดงานเกี่ยวกับการให้ มอบประกาศนียบัตรแก่เด็กไปรอบเช้าไปหนึ่งรอบแล้วนะคะทางฝ่ายสถานกงสุลก็มาเป็นพิธีในงาน แต่ช่วงบ่ายนี้ ทางรองกงสุลใหญ่มีงานอีกแห่งหนึ่งซึ่งจะต้องไปเปิดนะคะแถวเซ็นเตอร์พาร์คอะไรอย่างนั้นนะคะเธอก็เลย ฝากงานนี้เอาไว้นะคะซึ่งก็ คงจะต้องได้ฤกษ์ได้ยามแล้วก็ขอเปิดงานนะคะโดย จะมีนักเรียนคณะครูผู้ปกครองร่วมแสดงนะคะวันนี้อากาศร้อนนะคะแล้วพวกเราก็ยิ่ง อยู่กันด้วยความอบอุ่นความรักใคร่นะคะยิ่งร้อนใหญ่อากาศร้อนแต่ใจเราเย็นนะคะเพราะเรามีความรักความสุขก็คงจะ พอไปได้ค่ะ ไม่โจ๊กเลยเหรอคะ นะคะเอาละทีนี้ก็ ก่อนอื่นทุกครั้งที่เราจะมีการเปิดงานนี้เราจะต้อง ระลึกนึกถึง สถาบันกษัตริย์นะคะซึ่ง ร่มเงาของพวกเรานี้มีชาติศาสนาพระมหากษัตริย์ ดำรงคู่กับแผ่นดินไทยมาตลอดนะคะก่อนอื่นดิฉันก็ขอ ให้ทุกท่าน นะคะเชิญขึ้นมาบนเวที นะคะแขกผู้มีเกียรติเชิญนายกสมาคมทุกท่านนะคะเชิญขึ้นมาเป็นตัวแทนร่วมร้องเพลง สรรเสริญบารมีเพื่อถวายพระพรชัยแด่ สมเด็จมหา สมเด็จ พระเจ้าอยู่หัวนะคะองค์ปัจจุบันนะคะขอเชิญทุกท่านขึ้นมาบนเวทีค่ะ ขอเชิญท่านอ้นค่ะ พี่หมอค่ะเพิ่งมาพี่หมอสัง พี่หมอแอดเชิญค่ะ พี่นาเชิญค่ะ เชิญค่ะ โอเคป่ะท่านอ้นโอเคไหมคะ ท่านท่านอ้น ค่ะ ขอเชิญค่ะพี่การเชิญค่ะตัวแทนของวัดไทย เชิญค่ะ พี่คาโล คณะครูของศูนย์ก็เชิญค่ะกรรมการก็เชิญค่ะ พี่หมอชินคะ ขอเทิดพระเกียรติ สมเด็จพระเจ้าอยู่หัวมหาวชิราลงกรณบดินทรเทพวรางกูลนะคะซึ่งเป็นชื่อซึ่ง ท่านได้รับมานะคะก็ขอพระองค์จงทรงพระเจริญยิ่งยืนนาน ขอบคุณทุกท่านค่ะ ก็ขอชมการแสดงของ เด็กนักเรียนศูนย์และคณะนะคะ